สวัสดีค่ะ แฮร์สไตล์byเจี๊ยบค่ะ เคสนี้เป็นผมเส้นใหญ่ค่ะ น้องเป็นขาประจำของที่ร้านเจี๊ยบเองนะคะ1 ปีเราจะได้เจอกันสักครั้งหนึ่งค่ะ จริงๆน้องก็อยากจะเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ น้องยืดตรงมาตลอดเลย น้องอยากยืดโคนดัดปลายบ้าง แต่คนใกล้ตัวไม่ยอมให้น้องทำค่ะ ก็เลยได้กลับมายืดตรงเหมือนเดิม เราก็จะมาใส่น้ำยานะคะ เคสนี้เจี๊ยบจะใช้น้ำยาสูตรแข็งแรงค่ะ เพราะว่าผมน้องไม่ได้ ทำอะไรเลยนอกจากยืดตรงอย่างเดียว ใส่น้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ เจี๊ยบจะทิ้งน้ำยาไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็จะมา หวีอีกรอบนึงค่ะ เพื่อเก็บรายละเอียดของลูกผมเล็กๆน้อยๆนะคะ เมื่อเราหวีเก็บรายละเอียดรอบที่2เรียบร้อยแล้ว เจี๊ยบก็จะทิ้งน้ำยาต่ออีกประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เมื่อได้เวลา 15 นาทีแล้ว เจี๊ยบก็จะมาเช็คความยืดหยุ่นค่ะ เราก็จะมาดูนะคะว่าเราความยืดหยุ่นของผมพร้อมที่จะยืดได้หรือยังค่ะ ถ้ายืดได้แล้วเราก็พาลูกค้าไปสระผมที่เตียงได้เลยค่ะ เจี๊ยบจะใช้แชมพู ล้างสารสระให้ลูกค้านะคะ พร้อมกับบำรุงให้ลูกค้าด้วยค่ะ หลังจากบำรุงเรียบร้อยแล้วเราก็ล้างออกนะคะ แล้วก็พาลูกค้า มาเป่าผมให้แห้งค่ะ แล้วก็เริ่มขั้นตอนการหนีบยืดได้เลย เคสนี้เจี๊ยบจะใช้ไฟ ประมาณ 180-200 ได้เลยค่ะ เพราะผมลูกค้าแข็งแรง ลูกค้าท่านไหนสนใจจะทำสวยกับเจี๊ยบ สอบถามได้เลยนะคะ เจี๊ยบทำงานคนเดียว ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้โทรนัดจองคิวล่วงหน้าก่อนได้เลย เจี๊ยบเปิดร้านอยู่ที่รังสิต ตรงข้ามกับโรงกษาปณ์ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เมื่อเราหนีบยืดเรียบร้อยแล้ว เจี๊ยบก็จะมาใส่น้ำยาโกก หรือน้ำยาล็อกให้ผมตรงนะคะ ใส่ให้ชุ่มๆเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งเวลาไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลา 15 นาทีแล้ว เราก็พาลูกค้าไปสระผม ด้วยแชมพูเคราติน พร้อมกับบำรุง ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเป่าจบงานค่ะ สังเกตได้ว่าเป่าแล้วผมลูกค้าจะขึ้นเงาเลยค่ะ เพราะว่าเราบำรุงทุกขั้นตอนเลย แค่เป่าไม่ได้หนีบก็ตรงสวยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ